อวสานสิ้นเวรสิ้นกรรมเมฆวินัย ขอจบที่อาจารย์ไพศาล มากกว่านี้จะดูงมงาย ผู้วิเศษไหนก็ไม่เอาแล้ว เจ็บปวดและทรมาน แฟนๆ ต่างลุ้นและให้กำลังใจกับกรณีที่อดีตพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยไกรบุตร เจ็บป่วยจากโรคตุ่มน้ำพอง รักษาหลายวิธี ลองทุกทางแล้ว แต่ก็ไม่หาย ก่อนที่ต่อมาเมฆวินัย จะได้รู้จักกับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ผ่านหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะ เพื่อนรักเจ้าตัว ซึ่งอาจารย์ไพศาลเห็นนิมิตบาปในอดีต แนะเมฆวินัยขอขมาเกจิพระในชาตินี้ มีทั้งหมด เจ็ด คน ซึ่งเป็นคนที่ดี แต่ในอดีตเมฆเคยไปกลั่นแกล้งกระทำกับเขาไว้ หลังจากนั้นเมฆวินัยเดินหน้าขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร แต่ก็ต้องมาสะดุดกับรายที่ เจ็ด คนสุดท้ายไม่อนุญาตให้ขอขมา เพราะขัดหลักศาสนาอิสลาม ด้านเอ๋ภรรยาได้พาเมฆวินัยเดินไปพบอาจารย์ไพศาล เป็นครั้งแรกที่จังหวัดลำพูน เพื่อฝ่าทางตันแก้กรรมครั้งสุดท้าย ด้วยการที่อาจารย์ไพศาลให้เมฆทำพิธีกับพระครูบาสี่รูป ซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสี่วัด โดยอาจารย์ไพศาลให้จัดทำสังฆทานมาถวายพระ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและอโหสิให้เจ้ากรรมนายเวร ระบุเน้นคนที่เจ็ดและรวมทุกคน ซึ่งบุญกุศลที่ทำจะนำพาไปถึงซึ่งกองบุญกองกุศล ถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรที่รับทราบ เขาจะอโหสิกรรมให้ ขณะที่หนุ่มคงกระพันได้เผยคลิปการพบกันครั้งแรก ของอาจารย์ไพศาลกับเมฆวินัย ใช้ชื่อตอนว่าอวสาน สิ้นเวรสิ้นกรรม ที่เมฆต้องนั่งรถระยะทางยาวนานจากกรุงเทพไปลำพูน เอเผยว่าเปลี่ยนผ้ารองเฉพาะซับเลือด วันที่พี่เมฆเดินทางไป ใช้ไป ยี่สิบ ชิ้น และขณะจะมาหาอาจารย์ไพศาลกลางดึก ก็เกิดอาการกำเริบ คันขึ้นมากลางอก จนเจ้าตัวบอกเหมือนโดนของ เมฆเผยว่ารู้สึกเกือบตายกว่าจะเสร็จทุกอย่าง กลับไปที่พักเกือบ สี่ถึงห้า ทุ่ม วันนั้นเจ็บและทรมานมาก ไม่ไหว เจ็บ เครียดด้วย อักเสบด้วย ร่างกายมันสั่น กลับมาถึงสี่ทุ่ม เช็ดตัวก็นอนเลย ไม่ไหวเหนื่อยมาก แต่รู้สึกดีที่เจอครูบาสบายใจ ได้ของดีจริงๆ รู้สึกโชคดีมาก ไปถึงปั๊บได้ทำเลย เหมือนรอมานานแล้ว ฟีลนี้ เราคิดว่าจะจบตั้งแต่เมื่อวาน เจ็บแผลมาก แผลแดงเถือก เลือดออกเยอะ ขอจบที่อาจารย์ไพศาลมากกว่านี้งมงายแล้ว เราจะไม่ไปไหนแล้ว ถ้าตรงนี้จบ ถ้ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จะหายหรือไม่หายผมไม่ว่า ไม่เอาแล้ว ผมเหนื่อยผมทรมาน ด้านเอเผยว่าเมฆวินัยจะสิ้นสุดการทำอะไรแบบนี้แค่ที่อาจารย์ไพศาล ผู้วิเศษจริงก็ดี ไม่จริงก็ดี เราไม่เอาแล้ว เรามั่นใจในอาจารย์ไพศาล เราจะจบสิ้นตรงนี้ โดยอาจารย์ไพศาลได้พาเมฆไปกรวดน้ำที่พระธาตุหริภุญชัย เพราะเทพเทวาที่มีฤทธิ์ มีเทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก รับเรื่องราวร้องทุกข์ด้วยการกรวดน้ำลงดิน ให้คำอธิษฐานจิตเป็นจริงโดยเร็ว จากการถวายสังฆทาน อุทิศเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ด และมากรวดน้ำลงดินที่นี่ ซึ่งอาจารย์ไพศาลให้เมฆที่ร่างกายไม่ไหวนั่งอธิษฐานจิตอยู่ในรถ และได้ทำพิธีสวดและกรวดน้ำให้ต่อหน้าพระธาตุ ขณะที่เมฆเผยว่ารู้สึกโล่ง เผยว่าการขึ้นมาครั้งนี้คุ้มกับการเดินทาง คุ้มกับการเจ็บปวด ใครจะทำสิ่งนี้ต้องตั้งใจอดทนไม่ง่าย ขอบคุณทีมงานทุกคน ขนาดกรวดน้ำยังไม่ต้องลงรถเลย ช่วยได้เยอะไม่งั้นเลือดทะลัก ส่วนเมฆจะหายจากโรคเวรโรคกรรมหรือไม่ ต้องรอติดตามใน อี พี ถัดไป